พี่จ๋า วันนี้เราจะมาเริ่ม ลงไปอีกลึกหนึ่ง step หนึ่ง เราเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลทางฮวงจุ้ย สวัสดีครับ วันนี้ตอนเย็นฝนตกแน่เลยครับพี่
ครบมาทำเลย
พี่นุ้ยโชคมาไว
อ๋อไม่ไหวค่ะ พอดีเลย5 นาทีเกิน5 นาที
วันนี้เราจะมาหาเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลทางฮวงจุ้ย หมายความว่าเราจะต้องมาหาหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยนั่นเอง หมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยรู้ไว้เพื่ออะไร รู้ธาตุประจำตัว รู้คุณสมบัติประจำตัว รู้ศักยภาพประจำตัว รู้โอกาสประจำตัว ดังนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะจัดบ้านใครหรืออะไรก็แล้วแต่ในทุกกรณีสำหรับฮวงจุ้ยแล้ว เราจะต้องรู้เอกลักษณ์เฉพาะบุคคลทางฮวงจุ้ยให้ได้ก่อน เอกลักษณ์เฉพาะบุคคลนี้ไม่มีอะไรมาก หา ที่เราเรียนกันนะครับ วางได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับแดดได้ ที่เราเรียนกันคือหาหมายเลขฮวงจุ้ยประจำตัวนั่นแหละ ว่าเราเป็นหมายเลขฮวงจุ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จำดาวในโหลสูดาวฮวงจุ้ยได้ไหมในโหลสูได้ไหม นั่นแหละ ดาวแต่ละดวงนะครับ มันจะแยกประเภทของเราอีกว่าเราเป็นดาวอะไร ในหมายเลข1ถึง9และหมายเลข1ถึง9นั้นก็มีธาตุประจำจำได้ใช่ไหมเอ่ย คราวนี้หลักการมันง่ายๆ เอาพศ เกิดของเรา เป็นตัวตั้ง ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ในทางฮวงจุ้ยจะถือว่าวันที่ 4 กุมภาไปแล้ว ถือว่าเป็นการเปลี่ยนปีใหม่นะ สำหรับฮวงจุ้ยนะครับ 4 กุมภา วันที่ 4 กุมภาถือว่าวันเปลี่ยนปี แต่ในทางดวงจีนจะถือว่าตรุษจีน ใช่ไหมเอ่ยตรุษจีนไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมประมาณปลายกุมภาใช่ไหมเอ่ย ในทางโหราศาสตร์ไทยจะใช้ สงกรานต์ ตีไปวันที่ 15 เปลี่ยน 16 ในเลข 7 ตัวจะใช้ครึ่งหนึ่งค่ำเดือน 5 เป็นการเปลี่ยนปีนักษัตร เลข7ตัว ขึ้น1ค่ำเดือน5เดือนไทยนะครับ อันเนี้ยเป็นกฎตายตัวของทุกศาสตร์แต่เผอิญว่าศาสตร์ที่เราจะเรียนเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยใช่ไหม ครับพี่อัน
เวลาใช้เวลาสากลหรือว่า6 โมงเช้าครับ
ถ้า เวลาทางฮวงจุ้ยหรือว่าเวลาไหน
ฮวงจุ้ยครับ
เวลาทางฮวงจุ้ยถือว่า เอาตามสากลไปได้เลย
คำถามใหม่ครับสากลคือ
สากลคือเที่ยงคืน แต่ถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยหรือเลข7ตัวอะไรก็แล้วแต่จะถือ6โมงเช้าเท่านั้นเอง จริงๆแล้วนะครับลึกนิดหนึ่งนะ1วันในดวงจีนก่อนนะ1วันมีกี่ชั่วโมง24ชั่วโมงใช่ไหม แล้วนักษัตรราศีมีกี่ราศีทั้งหมด12แสดงว่าถ้าเอานักษัตรมาจับในแต่ละวัน แสดงว่า1ราศีเท่ากับ2ชั่วโมงนึกออกใช่ไหม จำเป็นกฎไว้เลยนะนี่เป็นดวงจีน ราศีชวดจะเริ่มตอน5ทุ่มถึงตีหนึ่ง 2ชั่วโมงไง เห็นไหมทีหลังก็นับไปสิชวดฉลูใช่ไหม ตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีสามเห็นไหมนับไปทีละ2ชั่วโมงดังนั้นนะครับราศี แต่ละวันจะนับตอนที่เราเรียกว่ายามราศีนึกออกใช่ไหมครับจะนับที่5ทุ่มจนถึงตีหนึ่งเริ่มเป็นยามชวด จริงๆอ่ะดวงจีนนะครับมันจะมีอยู่ใช้คำว่า อ่ะปีนักษัตรก็มีธาตุแล้วนึกออกไหม เดือนนักษัตรก็มีธาตุ วันนักษัตรก็มีธาตุ ยามนักษัตรก็มีธาตุ เขาจะเป็นธาตุของเขา อย่างปีกุลกับปีชวดอย่างเงี้ยธาตุน้ำ เรามาเรียนดวงจีนหรือนี่ ไม่ใช่โชคแค่ให้รู้เป็นความรู้หนึ่งเพราะดวงจีนจริงๆแล้ว โชคไม่เน้น ขอโทษนะครับสอนฮวงจุ้ยอย่างโชคโชคไม่เน้นดวงจีน ดวงจีนเป็นแค่การปรับธาตุ สำหรับโชคโชคไม่รู้นะโชคอาจจะตื้นนักในดวงจีนก็ได้แต่รู้อย่างเดียวว่าในความมั่นใจของโชคดวงจีนไทยดวงแม่งสู้โชคไม่ได้ เพราะโชคจับอะไรไทยก็ได้ คนออกไปข้างนอกโชคอย่างไทยเลยว่าไปสูบบุหรี่ยี่ห้อ LM ซองสีเขียว ดวงจีนไทยไม่ได้ โชคก็ไม่รู้ ระหว่างสอน โชคก็ยังทายเลขแบงค์ได้เลย ดูวิชาของโชคกับทายเลขแบงค์ได้ถูกนี่ แล้วดวงจีนทายเลขแบงค์ได้ถูกไหม อย่าอ้างว่าทายไปได้หาอะไร มันทายไม่ได้หาอะไร แต่มันโชว์ได้ไหมว่าลึกมากแม่นกว่า แค่นั้นเอง
เอาซ้อนกินได้ กินเองได้
ดังนั้นอ่ะ ก็มันทายได้จริงๆนี่ วันนั้นพี่แหม่มก็อยู่ พี่แหม่มเป็นคนมานั่งไล่ทีละใบให้โชคเลย ดังนั้นอ่ะสำหรับดวงจีนโชครู้สึกว่าสิ่งที่เรารู้อ่ะ เราถนัดกว่าแล้วแม่นกว่า ดังนั้นโชคใช้ดวงไทยหรือดวงที่โชคถนัดอ่ะ ปรับวิถีคนมากกว่าดวงจีน เพราะอะไรรู้ไหม โชคยังไม่ศรัทธาดวงจีนเท่าที่ควร ทั้งๆก็เรียนมาก็ไม่น้อย รู้มาก็ไม่น้อย
เอาแม่ กินเลย
เพราะอะไร มันก็เหมือน การ intersect ของปีนักษัตร เดือนนักษัตร วันนักษัตร ยามนักษัตร ขาดเหลือเพิ่มเติมธาตุอะไรในดิถีอะไร ดังนั้นนะครับ ก็ไม่รู้นะ แต่ฮวงจุ้ยอย่างโชคไม่ได้เน้นดวงจีน แต่ฮวงจุ้ยเน้นฮวงจุ้ยของโชค เน้นความสำเร็จของลูกค้าเป็นหลัก อันนี้สำคัญกว่า ดังนั้นทุกคนรู้นะครับว่าในทางฮวงจุ้ยจะตัดวันที่ 4 กุมภาถือว่าเข้าปี หรือเปลี่ยนปีทางฮวงจุ้ยนะ ดังนั้นหมายความว่าถ้าพศเกิดของใครยังไม่ถึง วันที่ 4 กุมภาต้องถอยปี โอเคไหม ใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ถึงวันที่ 4 กุมภาเกิดประมาณวันที่ 1 มกราจนถึงวันที่ 3 กุมภา ต้องใช้พศสมมติเกิด 20 ก็ต้องเป็น 19 โอเคไหมตกลงตามนี้ แต่ถ้าเลยวันที่ 4 กุมภามาแล้วใช้พศเกิดนั้นได้เลย ตกลงกันตามนี้นะ พี่ควรโอเคไหม ในทางฮวงจุ้ย กฎเนี้ยมันจะอิงกับคำว่าคริสตศักราช แสดงว่าต้องถอดพศเกิดของเรา ให้พุทธศักราชให้กลายเป็นคริสตศักราช โดยลบด้วยอะไร 5 4 3 การทำพุทธขอโทษนะครับ ใช่ไหม การทำพุทธศักราชให้กลายเป็นคริสตศักราชต้องลบด้วย 5 4 3 ลองลบสิ ลบด้วย 5 4 3 เป็นคริสตศักราชเท่าไหร่ หรือใครจำได้ก็ไม่ต้องไปลบเลย ทุกคนได้ยัง มันจะมีตัวเลขคริสตศักราชอยู่4ตัวใช่ไหม 1,900 แน่ๆ เอา1บวกกับ9บวกกับตัวเลขทั้ง4ตัว บวกกันเลยนะครับ บวกกันเรื่อยๆ สมมุติว่าเกิด 2520 ลบด้วย543 เท่ากับ 1,977 อย่างเงี้ย1บวก9บวก7บวก7เท่ากับ 24
เดี๋ยวนะต้อง ลบก่อนใช่ไหมถ้าผมเกิดวันที่2 มกราอะไรเงี้ย
ถ้าพี่เกิดวันที่2มกราใช่ไหมล่ะ พี่แสดงว่าต้องถอยปีพศเป็น 19
อ๋อลบถอยก่อนแล้วค่อย
ถอยก่อนแล้วค่อยมาลบด้วย543พี่ครับขั้นตอนตรงนี้ใครไม่ได้บ้างต้องถามโชคนะ
คนที่เกิดก่อน4 กุมภาพันธ์ เปลี่ยนปีวันที่4 กุมภาพันธ์
พูดง่ายๆ เอาใหม่โชคสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งกันผิดพลาด ใครก็แล้วแต่พศเกิดของใครก็แล้วแต่ ตั้งแต่วันที่4กุมภาจนถึงวันที่31ให้ใช้พศเกิดนั้นได้เลย แต่ใครก็แล้วแต่เกิดวันที่1กุมภาถึงวันที่3 1มกราถึงวันที่3กุมภาให้ถอยปีเกิดไป1ปี กฎมีอยู่แค่นี้ ทุกคนได้ไหมเนี่ยครับรวมเอาคริสตศักราชที่ได้ตัวเลขนะครับ4ตัวมารวมกัน มันจะเป็นตัวเลข2หลักอยู่แล้วใช่ไหม เอา2หลักมาบวกกันอีก
543ได้เลยใช่ไหม
เอาตัวเลขที่ได้นะครับ2ตัวมาบวกกันให้เหลือหลักเดียว ใช่ไหม24 2กับ4บวกกันก็ต้องเป็น6ถ้ายังเป็นนึกออกใช่ไหมครับ
ยัง10 อยู่เหรอ
ถ้ายัง10อยู่1กับ0
อ๋อ
ได้ไหมเอ่ย คราวนี้กดนะพี่ครับที่พูดมานี่กระบวนการพื้นฐานในการคำนวณ เอาพศเกิดแปลงให้เป็นคริสตศักราชคศ เมื่อได้เอาคศทุกตัวมาบวกกัน1บวก9บวก7บวก7อย่างเนี้ยตัวอย่างนี้กลายเป็น24 2กับ4ทำให้เป็นเหลือหลักเดียวก็มาบวกกันอีกก็ได้6แต่บางคนได้10ก็1กับ0มาบวกกันอีกนะครับจนเหลือ1คราวนี้กฎมันว่าแยกเป็น2ประเภทนะ ถ้าเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่
เอา11ตั้ง เอา11นะ11ตั้ง ลบด้วยเศษที่พี่ได้ พี่ควรเอา11ตั้งพี่ได้เศษอะไร
หนึ่งครับ
เศษ1ใช่ไหมครับเอา11ตั้งลบด้วย
หนึ่ง
1เหลือ10ใช่ไหมครับ1กับ0บวกกันก็ได้
หนึ่ง
1อีก
เหลือหนึ่งเหมือนเดิม
ถูกพี่ควรเกิดพศอะไรเอ่ย
06ครับ
โอเค ตู่ล่ะครับ เศษอะไร เศษ5เอา11ตั้งลบด้วย5นึกออกใช่ไหมครับเหลือ6โอเค พี่ครับ อันนี้สำหรับผู้ชายนะให้ตั้งด้วย11ใช่ไหมเอ่ย แล้วลบด้วยเศษที่ได้ ทุกคนได้ไหม สำหรับผู้หญิง เอาเศษที่ได้ บวกด้วย4สำหรับผู้หญิงนะ เอาเศษที่ได้บวกด้วย4ผู้ชายเอา11ตั้ง ลบด้วยเศษที่ได้ ถ้าพูดใหม่แปลงใหม่พี่ครับเอาใหม่เข้าใจง่ายๆดีกว่าไม่ต้องเป็นไปตามทฤษฎีนะ เอางี้ได้ไหม ผู้หญิงให้บวก4ผู้ชายให้ลบ11ฟังก่อนอ่ะอย่างที่ควร1ใช่ไหม1ตั้งลบ11มันก็มีค่าเท่ากับลบ10ถอดออกมาแล้วก็มีค่าเท่ากับ1แต่ด้วยความที่ค่ามันติดลบอ่ะนึกออกใช่ไหมครับทุกคนจะมีคำถามว่าแล้วมันติดลบอาจารย์มีผลไหมไม่ได้มีผล เพราะอะไรนะครับ11ตั้งลบ1ก็มีค่าเท่ากับ10 1ตั้งลบด้วย11ก็มีค่าเท่ากับลบ10มันต่างในตรงเนี้ยลบ10กับบวก10จริงๆมันต้องการแค่ตัวเลขตรงนี้เองว่าหลักอะไรแค่นั้น ดังนั้นอ่ะที่โชคบอกว่าให้เอา11ตั้งลบด้วยเศษที่ได้ มันเป็นขั้นตอนที่ไม่ติดลบเพื่ออะไรไหมเลี่ยงคำถามที่ว่าถ้ามันเป็นเศษติดลบหลักเป็นอะไรไหม จริงๆแล้วพูดง่ายๆผู้ชายให้ ลบด้วย11จบเลยผู้หญิงให้บวก4ก็จบเลย